เอาไปดูเรื่องราวในแวดวงของความเร็วกันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะไม่ได้รายงานผลการแข่งขันกีฬาอะไรนะคะแต่จะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าพูดถึงเนี่ยเวลาที่เราเห็นนักแข่งคนหนึ่งประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าทีมผู้สร้างค่ะคุณผู้ชมและหลายคนบอกว่าโหประเทศไทยเราถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน MotoGP หรือว่ารถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกแล้วนะคะแต่ถ้ามองถึงการพัฒนาศักยภาพในระดับนักเรียนหรือว่านักศึกษาเนี่ยดูห่างไกลจังเลยปัจจุบันนี้คุณผู้ชมเยาวชนรุ่นใหม่ของเราถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการกำหนดทิศทางอนาคตในอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยพาไปดูศักยภาพของน้องๆกลุ่มนักศึกษาที่มีความสนใจในด้านยานยนต์จากโครงการ ที เอส เอ อี Auto Challenge สองพันยี่สิบสี่ Student Formula ค่ะและน้องๆกลุ่มนี้ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันระดับนานาชาติกันต่อเนื่องกับ เอส เอ อี Japan สองพันยี่สิบสี่ ที่ญี่ปุ่นด้วยแต่กว่าจะเป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ยบอกเลยไม่ใช่งานง่ายเส้นทางของน้องๆจะเป็นอย่างไรไปชมได้จากสกู๊ปนี้ค่ะ
นะครับจะออกแบบตาม เอส เอ อี International นะครับซึ่งเป็นกฎสากลที่ใช้ร่วมกันทั่วโลกเราจะมีจุดเด่นอย่างหลักคือ สาม จุดนะครับก็คือจุดแรกคือเป็นช่วงของแชสซีครับก็คือจะเป็นวัสดุคอมโพสิตซึ่งจะช่วยให้ลดน้ำหนักลงไปได้มาก ส่วนอย่างที่ สอง ก็คือจะเป็นในเรื่องของช่วงล่างครับผมซึ่งช่วงล่างเนี่ยรถเราเนี่ยจะเลือกใช้เป็นโช้คสามต้น เพื่อให้สามารถปรับแต่งได้สะดวกขึ้นนะครับแล้วก็สามารถหาจุด limit ของรถได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนอย่างที่ สาม ก็คือเป็น aerodynamic เป็นอุปกรณ์สำหรับใช้อากาศนะครับที่ผ่านความเร็วช่วงนั้นนะครับให้เป็นประโยชน์มากขึ้นทำให้รถมี limit ที่มากขึ้น สามารถเข้าโค้งได้เร็วขึ้นครับผมเพิ่มประสิทธิภาพตัวรถแล้วก็ช่วยให้นักขับเนี่ยสามารถพุ่งขีดจำกัดของรถได้มากขึ้นครับผม
กว่าจะเป็นรถคันหนึ่งก็จะมีสมาชิกที่แบ่งออกเป็นการทำดีไซน์ การทำ cost การทำ service service จะเป็นส่วนที่พอเราดีไซน์เสร็จแล้ว เราจะเอาชิ้นงานเหล่านั้นนะคะมาขึ้นชิ้นงาน แล้วเราก็จะมาเริ่มประกอบรถ หลังจากนั้นก็นำรถไปทดลองวิ่งด้วย ระหว่างการซ้อมก็จะมีส่วนที่คอยเป็นช่างที่คอย service รถตรงนั้นด้วย ส่วนที่เป็นทีม media หรือทีม พี อาร์ อย่างเงี้ยค่ะก็จะดูเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของทีมว่า ตอนนี้เราอยากนำเสนอภาพลักษณ์ของทีมในรูปแบบไหน อยากให้เห็นว่าการทำงานของเราเป็นยังไง ส่วนสปอนเซอร์ก็จะเป็นส่วนที่คอยจัดหาว่า ตอนนี้กำลังขาดอุปกรณ์อะไรอยู่ หรือเงินทุนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะ support ให้การทำงานนะคะเป็นไปได้อย่างความสะดวกสบายมากที่สุด ส่วน Business มันจะมีการแข่งของ Business ดังนั้นเราก็เลยว่า จะต้องให้น้องๆที่อยู่คณะเกี่ยวกับทางด้านนี้โดยเฉพาะเข้ามา แล้วก็ทำแผน Business ขึ้นมาสำหรับการแข่งขันค่ะ
เป็นประสบการณ์ที่ดีกับตัวเรานะครับผมก็เพราะว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้สร้างรถแข่งขึ้นมาเพื่อไปคว้าแชมป์ทั้งในและนอกประเทศ นะครับผมแล้วก็อย่างที่สองคือเป็นประสบการณ์ในการเอาไปเล่าถึงตอนช่วงสมัครงานหรือการทำงานในช่วงต่อๆไปในอนาคต
เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเขาใช้ความรู้ที่เขาเรียนเป็นความรู้พื้นฐาน แล้วเขาก็ไปประยุกต์ใช้แล้วก็ออกแบบเกี่ยวกับยานยนต์นี่เขาก็จะสามารถก้าวข้ามไปอีกระดับหนึ่งเพื่อจะไปสามารถออกแบบ รถยนต์ออกแบบชิ้นส่วนต่างๆภายในรถยนต์ได้ ก็อยากจะให้ว่าเป็นส่วนที่เข้าไปสนับสนุนอุตสาหกรรมไทยในอนาคต เพราะฉะนั้นมันก็ถึงจุดที่เราต้องผลักดันแล้ว ว่าเด็กพวกนี้เนี่ยเขาต้องเริ่มเรียนรู้เรื่องรถไฟฟ้า เรื่องอุปกรณ์ต่างๆระบบส่งกำลัง แต่ยังไงก็ตามเนี่ย รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่แล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้พวกนี้บางทีมันไม่ได้อยู่ในสถาบันการศึกษา จริงๆผมก็อยากจะ ได้บริษัทที่เป็นบริษัทเอกชน บริษัทผู้ประกอบการนะครับที่มีความรู้ อยากจะให้เขามาช่วยถ่ายทอดความรู้ให้นิสิตนะเราก็อยากจะได้ ความร่วมมือตรงนั้นนะครับมาเป็นส่วนร่วมกันมาช่วยกันพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ให้ประเทศไทย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถและศักยภาพของคนไทยแล้วก็เด็กไทยนะครับ ในอนาคตครับเราอาจจะต่อยอดไม่แน่ไทยของเราอาจจะมีแบรนด์รถยนต์เป็นของตัวเอง
ค่ะ
ใครจะรู้สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ
อืม
ตอนนี้เรามีทุนมนุษย์อยู่แล้วครับ
ค่ะ
ทุนที่จะต้องการเพิ่มเติมน่าจะเป็นเงินสนับสนุนทางภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชน
ค่ะ
ให้มีคนเก่งอยู่แต่ถ้าเกิดไม่มีทุน
ใช่
มันก็อาจจะไม่ได้ต่อยอดอะไรมากนอกจากการไปแข่งขัน
อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องยอมรับนะคะคุณผู้ชมว่าการที่ทีมในประเทศไทยจะไปแข่งขันในระดับนานาชาติเนี่ยเห็นว่าทางสถาบันเองเนี่ยต้องการเรื่องของการสนับสนุนจากภาคเอกชนนะคือบางทีไม่ต้องเป็นเงินทุนก็ได้ค่ะแต่เป็นชิ้นส่วนอะไหล่หรือว่าอุปกรณ์รถต่างๆน้ำมันเครื่องของต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทั้งหมดเลยก็สามารถที่จะติดต่อไปแล้วก็ให้การสนับสนุนน้องๆตรงนี้ได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับ อ่า ส่งกำลังใจไปให้คว้าชัยชนะนะครับทำให้เต็มที่ที่ญี่ปุ่นนะ คนไทยส่งกำลังใจให้อยู่นะครับ